ต้อนรับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าวรายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเขมสรณ์ หนูขาวเช่นเคยนะคะฮาร์ดคอข่าวในวันนี้จับตาไปที่อัตราเงินเดือนใหม่ของข้าราชการนะคะตามมติของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะได้เห็นชอบกฎของสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือกพ.ว่าด้วยเรื่องของการรับเงินเดือนข้าราชการเพื่อปรับโครงสร้างเงินเดือนนะคะให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลมีผลย้อนหลังตั้งแต่วันที่1มกราคม 2555 สำหรับโครงสร้างเงินเดือนข้าราชการใหม่นี้นะคะจะมีอัตราสูงต่ำอย่างไรติดตามรายละเอียดในฮาร์ดคอข่าวของเรานะคะเรามาดูเริ่มต้นกันก่อนค่ะจากระดับปวช.จากเดิมนะคะปวช.นะคะอยู่ที่ 6,410 บาทถึง 6,800 บาทนะคะก็จะเพิ่มเป็น 7,620 บาทถึง 8,080 บาทในวันที่1มกราคม 2555 และ 9,000 ถึง 9,900 บาทในวันที่1มกราคม 2556 นะคะส่วนนี้คือปวสนะคะก็จะเพิ่มเป็น 9,300 ถึง 9,860 บาทเริ่ม1มกราคมปี 2555 และจะเพิ่มเป็น 1,500 ถึง 11,550 บาทเริ่ม1มกราคมปี 2556 ค่ะส่วนอัตราเงินเดือนข้าราชการระดับปริญญาตรีจะเป็นแบบนี้นะคะจะเพิ่มขึ้นเป็น 11,680 บาทถึง 12,390 บาทเริ่ม1มกราคม 2555 และจะปรับเพิ่มนะคะเป็น 15,000 บาทถึง 16,500 บาทในวันที่1มกราคม 2556 ส่วนปริญญาโทนะคะจะเพิ่มเป็น 15,300 บาทถึง 16,220 บาทเริ่ม1มกราคม 2555 และ1มกราคม 2556 ก็จะปรับเพิ่มนะคะเป็น 17,500 ถึง 19,250 บาทส่วนปริญญาเอกจะเป็นแบบนี้ค่ะจะเพิ่มเป็น 19,000 บาทนะคะถึง 20,140 บาทเริ่ม1มกราคม 2555 และจะเพิ่มเป็น 21,000 บาทถึง 23,100 บาทเริ่ม1มกราคม 2556 ค่ะนี่คือโครงสร้างภาพรวมนะคะสำหรับการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะหลังจากมีมติออกมาแบบนี้มีหลายความคิดเห็นออกมานะคะมีทั้งคำแนะนำมีทั้งคนที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรคุณภาสพล โตหอมบุตรลงพื้นที่ไปสอบถามความคิดเห็นในประเด็นนี้นะคะติดตามพร้อมกันจากคุณภาสพลเลยค่ะเชิญค่ะ
การปรับโครงสร้างเงินเดือนข้าราชการ 15,000 บาทต่อเดือนนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล แล้วก็จะมีผลย้อนหลังปลายเดือนมกราคม 1 เดือนนะครับ วันนี้ผมได้มาสำรวจความคิดเห็นของพนักงานราชการข้าราชการและพนักงานเอกชนนะครับว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไร เดี๋ยวไปฟังเสียงของบุคคลเหล่านี้กันครับ พนักงานเอกชนคนนี้มองว่าเกิดความเหลื่อมล้ำแน่นอนเพราะทุกคนก็มีบทบาทหน้าที่ในการทำงานที่ได้รับมอบหมายอยู่แล้วยิ่งปัจจุบันนี้พ่อค้าแม่ค้าที่ติดตามเรื่องนี้ก็รอที่จะขึ้นราคาสินค้าอยู่หากมีการปรับขึ้นเงินเดือน
ถามว่าเรียนมาจบปริญญามาเนี่ยถ้าเผื่อเขาสามารถช่วยได้ว่าฐานเงินเดือน 15,000ถ้าได้ก็โอเคมันก็จะดีช่วย เพราะว่าถ้าเผื่อ ขึ้นเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับค่าครองชีพถ้าเขาลดได้ไม่ขึ้นเราก็ไม่ว่าแต่เนี่ยคือของมันขึ้นไปเรื่อยอย่างเงี้ยถามว่าพอทาง ผู้ขายของรู้ปุ๊บเนี่ยของมันก็ตีขึ้นไปแล้วถูกป่ะตีขึ้นไปแบบค่าครองชีพมันสูงขึ้นอ่ะมันไม่เหมือนแต่ก่อน
ส่วนบรรดาข้าราชการมองว่ารัฐบาลต้องทำให้ชัดเจนว่าเงินที่ปรับนั้นเป็นเงินที่ปรับขึ้นทุกเดือนถาวรหรือเป็นแค่สวัสดิการที่สำคัญต้องปรับเงินเดือนของคนที่ทำงานมาก่อนให้เหมาะสมด้วย
จริงๆแล้วการปรับเงินเดือนนะคะให้เทียบเท่ากันเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะจริงๆแล้วค่าครองชีพปัจจุบันเนี่ยมันก็เพิ่มสูงขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ว่าในมุมมองของตัวดิฉันเองนะคะการปรับเงินเดือนนี้มันก็จะต้องดูเรื่องของความยุติธรรมความเท่าเทียมด้วยอย่างเช่นคนที่เขาเคยทำงานมาก่อนแล้วเนี่ยแล้วเงินเดือนมันถึงเกณฑ์ของเขาอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้ปรับขึ้นอะไรทั้งที่เขาก็มีประสบการณ์การทำงานมาก่อนหน้านั้นเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมองว่าถ้าปรับเงินเดือนมันก็อาจจะมองถึงคนที่เขาทำงานมาก่อนและมีประสบการณ์มาก่อนอาจจะต้องปรับเพิ่มให้เขาด้วยผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไงแล้วเงินที่จะเอามาให้กับประชาชนให้เงินเดือนนะคะเป็นเงินที่มาจากไหนไปกู้มาหรือเปล่าหรือว่าเป็นเงินที่จัดเก็บจากภาษีหรือว่าอัดยายซื้อขนมยายหรือเปล่าก็ต้องดูในส่วนตรงนี้ด้วยค่ะแต่ก็เห็นด้วยกับการขึ้นแต่ละปีแต่ก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยค่ะ
ข้าราชการแล้วก็ชนชั้นข้าราชการเนี่ย เป็นคนที่ได้เงินเดือนน้อยมากนะครับถ้าหากว่าดูเรื่องของการกระจายรายได้ทางด้านเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยจะเห็นว่าตั้งแต่ปี 2500 เป็นต้นมาเนี่ย กลุ่มคนที่เป็นคนรวยเนี่ยก็ได้เงินเดือนเยอะนะฮะได้เงินเยอะมาก คนที่อยู่ข้างล่างประมาณ 20% ข้างล่างสุดเนี่ยได้เงินน้อยมาก ถ้าหากว่าต้องการเห็นประเทศพัฒนาต้องให้คนที่อยู่ข้างล่างได้เงินเดือนมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเป็นข้าราชการซึ่งเป็นคนที่ทำงานเพื่อสาธารณะนะครับผมมองว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะ ลดปัญหาคอร์รัปชันแล้วก็เป็นแรงจูงใจที่ดีในการที่จะทำให้คนที่เป็นข้าราชการเนี่ยนะครับทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
การปรับครั้งนี้เราจะเห็นว่ามันมีความ ไม่ลงรอยหลายเรื่อง เช่นปรับโดยแบบว่าเรียกว่าปรับเลื่อนเงินเดือนแต่ให้เป็นสวัสดิการแทนไม่ใช่ตัวเม็ดเงินเพราะเม็ดเงินมันจะผูกพันระยะยาว ถูกไหมฮะ แล้วสัดส่วนในการปรับถามว่าป.ตรีป.โทป.เอก ความต่าง มันอยู่ที่ว่าเหมาะสมไหมความต่างยังมีความถ่างกันอยู่ ถ้าพูดถึงบัญชี2บัญชี3จะเห็นว่าโอ้ยิ่งถ่างกันใหญ่เลย นั่นคือจุดตั้งต้นที่ผิดและเดินต่อไปมันยิ่งห่างไกลเป้าหมายมากเท่านั้น ถ้าถามผมผมก็ตอบแบบนี้ นะ
ข้าราชการและพนักงานเอกชนอีกหลายคนยังมองว่าผลจากการปรับเงินเดือนชดเชยจะต้องไม่ทำให้ผู้ซึ่งเคยได้รับเงินเดือนสูงกว่ากลายเป็นผู้ได้รับเงินเดือนต่ำกว่าผู้ดำรงตำแหน่งในประเภทเดียวกันที่บรรจุในวุฒิเดียวกันด้วยเพราะนอกจากจะไม่เป็นไปตามเป้าประสงค์แล้วยังจะก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำแน่นอนอเนกพลพิญโยถ่ายภาพภาสพล โตหอมบุตรฮาร์ดคอข่าวรายงานครับ
ค่ะขอบคุณคุณภาสพลและทีมข่าวด้วยนะคะอย่างที่เห็นนะคะว่ามีหลากหลายความคิดเห็นหลากหลายข้อเสนอแนะและหลากหลายคำถามในประเด็นนี้นะคะช่วงหน้าเรามีคำตอบค่ะจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณวิรุฬ เตชะไพบูลย์มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการสดในรายการฮาร์ดคอข่าวช่วงหน้าค่ะ
จากนโยบายเร่งด่วนของพรรคเพื่อไทยวันนี้สานฝันให้กับพี่น้องประชาชนได้สำเร็จ โดยครม.มีมติอนุมัติขึ้นเงินเดือนข้าราชการปริญญาตรีเป็น 15,000 บาท
ปรับทั้งหมดทั้งตรีทั้งโททั้งเอกนะเพียงแต่ว่าเริ่ม1 มกราคม 55 นี่แหละนะครับ มีผลย้อนหลัง ปีแรกปตรีก็ 11,680 680 อันนี้ตัวฐานเงินเดือนนะฮะแต่ต้องไปรวมรายได้รวมก็ 15,000 เหมือนอย่างตามนโยบายรัฐบาลอยู่แล้ว ปีที่2ที่3นี่เดี๋ยวต้องดูอีกทีฮะ
ส่วนภาคเอกชนประเมินว่าการปรับขึ้นเงินเดือนของข้าราชการส่งผลกระทบอย่างมากต่อผู้ประกอบการโดยเฉพาะกลุ่มผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมที่จะต้องขยับตามฐานเงินเดือนของราชการเพื่อจูงใจให้คนที่มีความสามารถไปทำงานร่วมกับบริษัท มองการปรับฐานเงินเดือนของข้าราชการครั้งนี้ต้องใช้งบประมาณของประเทศมหาศาลแค่ไหนกับวิรุฬ เตชะไพบูลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ ฮาร์ดคอข่าวนะคะ ช่วงนี้เราจะมาขยายประเด็นเจาะลึกถึงรายละเอียดสำหรับมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะในการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการ ซึ่งรายการฮาร์ดคอข่าวของเราในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง คุณวิรุฬ เตชะไพบูลย์มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการนะคะ ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียนเชิญค่ะเชิญนั่งค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
เมื่อสักครู่นี้เราขึ้นเป็นสกู๊ปสั้นๆนะคะพูดถึงรายละเอียดบางส่วนในส่วนของการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการซึ่งมีหลายประเด็นปัญหาที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมกับท่านรัฐมนตรีนะคะแต่ก่อนอื่นอยากจะให้ท่านพูดถึงรายละเอียดสำหรับการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการก่อนเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายๆนะคะ
ครับ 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 ขอบคุณมากครับ ตามที่ทาง นโยบายของทางพรรคเพื่อไทยเราที่ได้ หาเสียงกันไว้ถึงเกี่ยวกับเรื่องปรับเงินเดือนโดยเฉพาะปริญญาตรีให้ได้
ค่ะ
15,000 บาทเนี่ย ขณะนี้เราก็ได้ผ่านทางครม.ไปแล้วเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วนะฮะ ซึ่ง ก็อย่างที่ตามสัญญากันไว้ว่าปริญญาตรีเนี่ยจะต้องได้ 15,000 บาท แต่การที่จะปรับ ให้สู่ในระดับเป็นเรียกว่าเงินเดือนโดยแท้จริงนั้นเนี่ยต้องใช้เวลานิดหนึ่งแต่ว่ารายได้ที่มีณวันนี้ซึ่งเคยพูดไว้เนี่ยตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
1 มกราคมปี
ค่ะ
2555 พอปลายเดือนก็ต้องจ่ายเงินให้ครบ
ค่ะ
15,000 บาทปริญญาตรีบัตรนี้ได้แล้วนะครับ
ได้รับเงินตามมติคณะรัฐมนตรีที่บอกว่าปรับขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
เหตุที่เป็นดังนี้ก็เพราะว่าบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องใช้เวลา
ค่ะ
ถึง2 ปีหรืออะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเงินรายได้เขาได้อยู่แต่ว่ามันเกี่ยวกับปัญหาของงบประมาณต่างๆที่เราจะต้อง
ค่ะ
เตรียมไว้เพราะการที่เราจะทำงบประมาณแต่ละปีเนี่ยมันต้องทำล่วงหน้าปีต่อปี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะฉะนั้นขณะที่เราอยู่ในลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ย เงินเดือนที่ปรับขึ้นมาเนี่ยก็จะปรับเท่าที่ขั้นบันไดของกพ.ซึ่งให้อยู่แต่ส่วนต่างนั้นเนี่ยเราก็จะหางบเขาเรียกกชป.นะก็พอ
ค่ะ ค่ะ เงินเพิ่มค่าครองชีพนะคะ
เงินค่าครองชีพค่าครองชีพให้ได้พบ
ค่ะ
15,000 บาทซึ่งเขาได้รับแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะใช้งบประมาณเยอะขนาดไหนคะท่านรัฐมนตรีคะสำหรับในส่วนนี้
ก็คิดว่า ครับในระดับที่ครั้งแรกเนี่ยนะฮะทั้งหมดประมาณ 12,000 ล้านนะฮะในปีแรกที่ทำอยู่นี้
ค่ะ
ซึ่งในการปรับเนี่ยจำนวนคนที่ปรับทั้งหมดปริญญาตรีในระบบของราชการทุกกระทรวงเนี่ยประมาณ
ค่ะ
250,000 คน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ต่ำกว่าปริญญาตรีซึ่งเป็น ผู้มีรายได้ เรียกว่าข้าราชการ ประจำวันนะฮะ
ค่ะ
ราย ประมาณ 9,000 บาทนะฮะ
ค่ะ
เงินเดือนขั้นต่ำนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เช่นเดียวกันเราก็จะปรับให้อยู่ใน 9,000 บาทคือวันละ300
ค่ะ
บาทนะเดือนหนึ่งก็ 9,000
ค่ะ ตามรายงานข่าวในสื่อหนังสือพิมพ์นะคะบอกว่าข้าราชการยิ้มคลังระทวยสำหรับมติคณะรัฐมนตรีนี้ตกลงกระทบไหมคะคลังระทวยไหมคะสำหรับงบประมาณที่ใช้จ่ายในส่วนนี้
ผมว่ามันไม่ได้ระคุยผมว่า มันยิ้มทั้งทุกคู่นะฮะเพราะว่าเราได้ทำในสิ่งที่ดีๆนะฮะตามที่เราคิดไว้โดยเฉพาะไอ้ระบบเงินเดือนที่ข้าราชการที่ผ่านมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในความรู้สึกของพรรคของเราว่ามันจะจ่ายเงินค่อนข้างที่จะต่ำกว่า
ค่ะ
ในตลาดทั่วไปนะฮะฉะนั้นการปรับครั้งนี้เนี่ยผมว่าจะทำให้ผู้เป็นข้าราชการต่างๆมีกำลังใจในการทำแล้วผมว่านอกจากนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาจะต้องขยันขึ้นนะเพราะว่าสิ่งที่เขาได้รับนะฮะเขาตามปกติแล้ว
ค่ะ
ความที่เขาเรียก loyalty นะฮะมันก็ต้องมีสูงความรับผิดชอบก็ต้องสูงไปตามเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นและสิ่งสำคัญที่สุดคือว่าถ้าเราจะเปิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
AEC นะ หรือ ประชาคมอาเซียนที่จะมาปี2ปีข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราปรับเงินเดือน แล้วเงินเดือนของเราไม่ได้ปรับอย่างที่ว่าเนี่ยที่ผ่านมามันก็จะมีสมองไหลไปอยู่ประเทศอื่นได้ด้วย
ค่ะ ทำไมต้องปรับเป็นขั้นบันไดคะทำไมเราปรับทีเดียวไม่ได้คะว่าเป็นเงินเดือน 15,000 บาทไปเลย
ครับ คือความจริงรายได้ได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
การที่ปรับไม่ได้อย่างที่ว่ามันเป็นเรื่องของเอกสารที่มีอยู่กับไอ้การที่เรางบประมาณที่ให้เต็มขั้นเนี่ยมันต้องเตรียมไปถึงปี
ค่ะ
2556 นะครับแต่เวลานี้เนี่ยเราได้ใช้อัตราเร่งที่ว่าเนี่ยก็เลยใช้งบประมาณ
ค่ะ
พิเศษขึ้นมานะฮะซึ่งเราก็มีไว้
ค่ะ ค่ะ
ในการเพิ่มค่าครองชีพพิเศษอะไรลงไป
ค่ะ
ชั่วคราวครับ
มันเลยกลายเป็นคำถามว่าถ้าหากใช้คำว่าเงินเดือนไปเลย 15,000 บาทข้าราชการก็จะมั่นใจนะคะว่าได้เงินเดือนขั้นต่ำ 15,000 บาทแต่พอบอกว่าปีแรกเนี่ยเป็นเงินเดือนบวกกับเงินเพิ่มค่าครองชีพก็เลยมีหลายฝ่ายกังวลใจว่าคำว่าเงินเพิ่มค่าครองชีพเนี่ยมันจะยั่งยืนหรือเปล่า
อ๋อยัง
จะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเปลี่ยนรัฐบาลจะเปลี่ยนหรือเปล่า
ไอ้รัฐบาลเปลี่ยนผมไม่ทราบแต่ว่าตราบใดที่เราอยู่ก็มันก็ไม่น่าเปลี่ยนแปลงแล้วผมคิดว่าเงินเดือนที่มีอยู่ในระบบต่างๆเนี่ยเราก็พูดกันโดยสามัญทั่วไปว่า
ค่ะ
ไอ้เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยจะลดต่ำไปต้องมีเหตุผลมากทีเดียว
ค่ะ
คือเขาอาจจะทำงานไม่ดีอะไรอย่างนั้นไปอีกเรื่องซึ่งมันไม่น่าจะเกิดนะครับเพราะว่าเรา
ค่ะ
เงินเดือนเนี่ยไม่มีบริษัทหรือว่าข้าราชการที่ไหน ไปปรับลดเมื่อเข้ามาทำงานมีแต่จะให้กำลังใจแล้วก็อาจจะต้องหาวิธีที่ทำให้เขา มีรายได้เพิ่มขึ้นซะด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะขออนุญาตถามเพิ่มเติมในรายละเอียดย่อยๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นคำถามที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วก็ประชาชนข้าราชการก็ฝากถามมาในส่วนของลูกจ้างประจำ เข้าข่ายในการได้รับเงินเดือนเพิ่มแบบนี้ไหมคะ
ฮะด้วยครับ
ค่ะ
ครับครับ
แล้วในส่วนกรณีเช่นในกรนะคะทำงานในส่วนของข้าราชการแต่ตำแหน่งนี้เนี่ยรับวุฒิม.6
ครับ ครับ
แต่ในกรเนี่ยจบปริญญาตรีทำงานในวุฒิม.6 ตรงนี้เข้าข่ายได้รับเงินเดือนเพิ่มไหมคะ
คืออันนี้ก็เป็น สิ่งที่เขา เรียกว่าไงมีความตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วจะทำงานอยู่ใน วุฒิอันนี้นะฮะคือต่ำกว่า
ค่ะ
วุฒิม.6 เช่นใช้วุฒิม.6
ค่ะ
อันนี้เป็นความสมัครใจของเขาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยคงไม่ได้รับผลอันนี้นะฮะจากการปรับเงินเดือนขึ้นมาก็ต้องกินวุฒิม.6
ค่ะ
เพราะเวลาสมัครด้วยความสมัครใจของเขาเองครับ
ค่ะ ค่ะก็คือเรานับในส่วนของวุฒิที่บรรจุเข้าทำงานใช่ไหมคะ
คือมันเป็นขั้นบันไดอัตราการว่าจ้างเนี่ยว่าวุฒิม.6
ค่ะ
ก็ขั้นสูงสุดก็จะอยู่ตรงนี้แค่นี้นะครับฉะนั้นคนที่อยู่
ค่ะ
ที่ว่าเป็น สมัครใจอยู่ในวุฒิม.6 ในการทำงานสังกัดนี้แล้วเนี่ยความรับผิดชอบของเขาเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้ไปอยู่ในความรับผิดชอบของ มากกว่าวุฒิม.6 ฉะนั้นจากการทำงานของเขาเนี่ยถ้าเขาได้ปริญญาตรีแล้วเขาควรที่จะหาวิธีที่จะไปทำวุฒิกับงานที่เขาเหมาะสมนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยความรับผิดชอบเนี่ยเพราะวุฒิม.6
ค่ะ ค่ะ
ก็คือรับผิดชอบแค่วุฒิม.6 นะครับครับ
ค่ะแต่ถ้าหากว่าเขาวุฒิม.6 แต่ว่าทำงานไปด้วยแล้วก็ไปเรียนด้วย
ครับ
ขยับเพิ่มมากลายเป็นได้ปริญญาตรีแล้วแบบนี้จะขอเพิ่มเงินเดือนได้ไหมคะ
ครับอันนี้เขาควรจะต้องปรับตัวเขาเองเข้าสู่ระบบของ หน้าที่ที่มีความสำคัญกว่านี้เพราะมันมีเขาเรียกว่ามี
ค่ะ
ขั้นกระไดนะฮะไปเรื่อยๆไปถึงจุดม.6 ก็จะมี วุฒิม.6 ก็จะมีจุดเพดานของเขาซึ่งไปถึงตรงนั้นมัน
ค่ะ
ไปจากเพดานนี้ก็ต้องไปอยู่ ในคอลัมน์อื่นนะฮะ
ค่ะ
ครับครับ
แบบนี้ถ้าเปรียบเทียบกันดูกับฐานเงินเดือนในส่วนของภาคเอกชนแรกบรรจุก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากนะคะท่านรัฐมนตรีคะ
ครับครับก็
แบบนี้จะกลายเป็นภาระให้กับภาคเอกชนหรือเปล่าคะว่าโอ้โหข้าราชการปรับขึ้นเราต้องปรับขึ้นด้วยถ้าหากอยากได้คนเก่งๆคนดีๆมาทำงานภาคเอกชนก็ต้องปรับหนีในส่วนของราชการไหมคะ
ครับอันนี้ก็สุดแล้วแต่เอกชนซึ่งผมคิดว่าถ้าคิดในนามของ เอกชนเองเนี่ยเขาก็ต้องหาวิธีว่าการที่เราจะได้คนดีมามันก็อยู่ในตลาดแข่งขันกันนะฮะ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งข้าราชการเองก็ไปอยู่เอกชนเยอะ
ค่ะ
ตอนนี้เมื่อไปแล้วเนี่ยเมื่อเป็นตลาด free market นะฮะซึ่งมันก็อาจจะ แย่งคนดีซึ่งเป็นเรื่องปกตินะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทางข้าราชการขณะนี้เราขึ้นขนาดนี้ผมก็คิดว่า คนที่อยากทำงานเกี่ยวกับทางราชการซึ่งคนดีๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ มาอยู่ในราชการ
ค่ะ
ได้นะฮะแต่ในขณะที่เอกชนเองเนี่ยก็ต้องหาวิธีไอ้นี่มันเป็นเรื่องประเทศที่เสรีแล้วนะฮะในตลาดแรงงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นอย่างนี้ครับ
แบบนี้จะโยงไปถึงสินค้าอะไรต่างๆจะปรับราคาเพิ่มไหมคะท่านรัฐมนตรีคะ
ครับไอ้เรื่องปรับราคาเพิ่มจะดูจากรายได้จาก
ค่ะ
ปรับฐานเงินเดือนอย่างเดียวไม่ได้มันต้องดูตัวอื่นผมว่าหน้าที่นี้เป็นหน้าที่กระทรวงพาณิชย์จะต้องเป็นคนดูแลนะเพราะมีสินค้าควบคุมหลายตัวอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เขาจะต้องดูแลแล้วก็ต้องอยู่ในฐานะที่จะต้องทำให้ค่าครองชีพไม่สูงเร็วเกินไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะถ้าดูจากตัวเลขนะคะท่านรัฐมนตรีคะในส่วนของเงินเดือนข้าราชการปริญญาตรีที่มีการปรับขึ้นนะคะเงินเดือนบวกเงินเพิ่มค่าครองชีพก็คือ 15,000 บาท
ครับ
แต่มาดูในส่วนของปริญญาโท เงินเดือนไม่มีค่าครองชีพ 15,300 บาทคือมันต่างกันแค่300บาทเองนะคะ
ครับครับอันนี้คือเราอาจจะเร็วเกินไปที่จะพูดในเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้เองทางกพ.กับทางกรมบัญชีกลางเนี่ย กำลังพิจารณาอยู่นะว่าไอ้ผลกระทบอันนี้เนี่ยเราจะขยับยังไงนะฮะซึ่งขณะนี้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะก็จะเข้าครม.อีกครั้งหนึ่งในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะตรงนี้คือจะขยับแก้ไขให้
ครับ นโยบายก็คือว่า ผู้ที่มาทำงานก่อนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องมีเงินเดือนเนี่ยมากกว่าคน คนหลังกลับมาซึ่งเราจะย้อนกลับไปประมาณ10
ค่ะ
ปีครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วแบบนี้ในส่วนของคนที่ทำงานมานานๆนะคะแต่ว่าไม่เกิน10ปีก็คือยังอยู่ในกลุ่มที่มีการปรับเงินเดือนแต่ว่าเงินเดือนมันอาจจะใกล้เคียงกับคนที่แรกเข้าทำงานตรงนี้ท่านรัฐมนตรีจะว่ายังไงดีคะเขาจะน้อยใจไหมคะท่านคะว่า
ครับครับ
มันใกล้เคียงกันมาก
อันนี้ถ้าหากไม่มีการปรับก็คงน้อยใจเราคงจะปรับเป็นเรียกว่าลักษณะของ
ค่ะ
คลื่นทะเลนะฮะคลื่นน้ำที่ไปเนี่ยคนที่มาก่อนเนี่ยไอ้คลื่นลูกหลังจะตามไม่ทันนะฮะคือต้องทิ้งช่วงห่างพอสมควร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็คือตรงนี้ท่านรัฐมนตรีมองว่าก็จะมีการปรับแก้ไขให้
ครับก็ ใช่ครับ
ค่ะคาดว่าจะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้อีกครั้งหนึ่ง
ก็เร็ววันนี้ฮะแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็คงต้องตกเบิกได้ด้วยนะครับไม่ใช่อย่าไปคิดว่าเราเดี๋ยวมันจะไม่ได้ก็ได้เท่าเดิมเพียงแต่ใจเย็นนิดนึงเพราะว่า
ในเร็วๆวันนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การปรับฐานเงินเดือนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ
ค่ะ
เรื่องง่ายแต่เราเองก็ทำสำเร็จมา
ค่ะ
ขั้นหนึ่งแล้วอีกขั้นหนึ่ง ก็คิดว่าคงเรียบร้อยหมดทุกคน
ค่ะ
เมื่อเห็นตัวเลขผมคิดว่า มันก็เป็นการปรับที่จะต้องใช้เวลานิดหนึ่งในการที่จะไล่ตามกันไปแต่ในที่สุดมันจะเข้าระบบภายใน2
ค่ะ ค่ะ
ปีถึง 3 ปีข้างหน้านี้
ค่ะ ส่วนคนที่เกิน10ปีเงินเดือนเยอะอยู่แล้วนะคะท่านรัฐมนตรีบอกว่าไม่ต้องไปปรับให้เขา
ครับครับ ครับก็ถ้าคน10 ปีมันก็อาจจะเพิ่ง48 49อยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นผมว่าเขาก็ดูแลตัวเขาเองได้ดีอยู่แล้วครับครับ
ค่ะ ส่วนมีการปรับขึ้นเงินเดือนแบบนี้นะคะก็ต้องถามถึงคุณภาพการทำงานของข้าราชการท่านรัฐมนตรีมีแนวคิดที่จะออกมาตรการเลยไหมคะว่าจะต้องมีปรับเรื่องของคุณภาพดูแลเรื่องของคุณภาพการทำงานของข้าราชการด้วยเพราะเราปรับเงินเดือนขึ้นให้แล้ว
ครับคือปกติแล้วการคุณภาพต่างๆเราก็มีการชี้วัดอยู่แล้วนะฮะแต่เรากรมกองอะไรต่างๆเขาดูแลของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
การที่ให้อันนี้ไปเรียกว่าเป็นการ ให้ เพื่อทำให้ ระบบของเงินเดือนเนี่ยเข้าสู่มาตรฐานสากลนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คิดว่า เขาเองเมื่อเขามีอย่างที่ผมได้กล่าวตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่าคนที่ได้เงินเดือนมากเขาก็ต้องรักสถาบันกับอาชีพของเขาความรับผิดชอบก็ต้องเพิ่มตามไปมันเป็นเรื่องปกตินะฮะว่าเราคนเราดูง่ายๆว่าถ้าเรามีคนใช้ในบ้านเราแล้วเราปรับเงินเดือนให้เขาอีกนี่เขาก็ไม่อยากไปไหนแล้วแถมต้องขยันขึ้นอีกด้วย
ค่ะ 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 ค่ะแบบนี้ท่านรัฐมนตรีมองผลที่เราจะได้รับหลังจากการปรับเงินเดือนข้าราชการแบบนี้คือผลที่เราจะได้คืออะไรคะหลังจากนี้ไป
นะครับ คือผมคิดว่าไอ้ผลลัพธ์ก็คืองานการอะไรผมว่าดีขึ้น นะฮะจะมีผลผลิตมากขึ้นขยันมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รักงานมากขึ้นแล้วก็สังคม ก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสมากขึ้นนะฮะยิ้มฮะยิ้มได้
ข้าราชการจะยิ้มนะคะ แต่คลังก็ยิ้มออกนะคะ
ครับยิ้มไม่มีปัญหาเพราะว่านี่มันเป็นเรื่องการงบประมาณที่เรา
<laughs>
สรรหามาก็เป็นงบประมาณของ
ค่ะ
ภาษีที่มีอยู่แต่ว่าเมื่อผลงานกับไอ้เงินเดือนที่ปรับนี่ผมคิดว่าจะมีกำลังใจและทำงานอย่างเต็มซึ่งก็เต็มอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
คือคนเราเนี่ยมันมีความเขาเรียกมีขวัญกำลังใจเนี่ยก็ต้องทำงาน
ค่ะ
ดีขึ้นนะครับครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะท่านวิรุฬ เตชะไพบูลย์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวนะคะกับข้อมูลดีๆจากกระทรวงพลังงานค่ะเกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือภาคอุตสาหกรรมในการลดต้นทุนด้านพลังงานนะคะแล้วก็กลับมาติดตามฮาร์ดคอข่าวได้ในช่วงสุดท้ายช่วงหน้านะคะช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะ หมดเวลาของฮาร์ดคอข่าวในวันนี้แล้วนะคะอีกสักครู่ในช่วงของข่าวภาคค่ำติดตามประเด็นร้อนซึ่งเป็นปัญหาทางสังคมนั่นก็คือปัญหาเรื่องของยาเสพติดนะคะหลังจากที่ทางเรือนจำกลางคลองไผ่จับกุม2วัยรุ่นค่ะขณะที่ใช้เครื่องบินบังคับซุกซ่อนโทรศัพท์มือถือเพื่อส่งมอบให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำนะคะส่วนฮาร์ดคอข่าวของเราในวันนี้จะลากันไปที่ภาพสภาพอากาศอันเลวร้ายค่ะหิมะตกหนักอากาศหนาวจัดเลยนะคะในหลายจังหวัดทางตอนเหนือของญี่ปุ่นมีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย51รายเนื่องจากถูกหิมะถล่มทับค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะและกลับมาพบกับฮาร์ดคอข่าวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ